สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จ๋าก็จะมารีวิวเคส iPad ที่ซื้อมานะคะ 2 ยี่ห้อเป็นของ Mutural แล้วก็ของ ESR นะคะ ในรูปเป็นของ Mutural ค่ะ สีชมพูน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกัน
โอเคค่ะ จะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็น Mutural นะคะ เคสของ iPad เนาะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ราคาซื้อมาที่ 490 บาทนะคะ คือสีชมพูเป็นแบบ blush pink น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นใส ตั้งใจเลือกสีใส เพราะว่าแบบก็อยากจะให้เห็นที่สลักด้วยนะคะ ค่อนข้างดีโอเคเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่ารีบหาซื้ออันนี้ก็คือใส่ง่ายๆเหมือนกันนะ หาซื้อง่ายแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ เคสสวยใส่ feeling ดีนะคะ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่บ้าง ถามว่าสวยไหมสวยนะ บอกเลยว่าชอบเหมือนกันนะคะ เป็นสีชมพูที่ชอบมากๆนะ ข้อเสียก็คือว่านะ มันแม่เหล็กมันไม่ค่อยติดนะคะทุกคน คือมันก็ติดอยู่ แต่ว่าเหมือนเขาจะมีแม่เหล็กอยู่แค่ตรงนี้นะคะที่เดียวนะ เป็นที่แบบเหมือนดูดกันกับแม่เหล็กเท่านั้นเองนะคะ แล้ว feeling ตรงนี้ก็คือเป็น velvet นะ เป็นกำมะหยี่ที่แบบโอเคมากๆนะคะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้จริงๆอ่ะใส่ปากกาใช่ไหม ใส่ปอกได้ด้วยนะ ใส่ปอกได้ด้วย แต่ว่ามันจะแน่นๆนิดนึง แต่มันก็โอเค ก็ นี่นะ เห็นไหม มันไม่แน่นนะคะ มันก็จะแบบ มันจะตกง่าย แต่มันก็ดูดอยู่นิดนึง อ่ะ อย่างเงี้ย เห็นป่ะ ถ้าเราไม่เหวี่ยงมันมันก็ไม่หลุด แต่ถ้าเราเหวี่ยงหน่อยคือหลุดแล้วนะ แต่ว่าน่ารักใช้ได้นะ โอเคเลยนะ สีมันสวยนะคะ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่ซื้อมานะคะ เป็นของ ESR ซื้อมากับฟิล์ม พอดีว่ารอนะคะ ไม่ไหวนะ ก็เลยไปซื้อสีชมพูมาใส่ก่อน ใส่สีเทาให้ดู สีเทานะ สวยมาก คือดูอาจจะธรรมดา มันเล็กกว่านะคะ แบบ grippy กว่า จับถนัดมือกว่า แล้วก็เคสเนี่ย เป็นเคสแข็งตัวนี้นะคะ เวลาใส่อะมันก็จะใส่ง่ายกว่าถอดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเป็นเคสแข็งนะ เราก็เลยคิดว่าเราจะดันมุมกล้องนะคะ ให้กล้องมันเข้าไปก่อน แล้วก็ดันฝั่งนี้นะ เนี่ย แป๊บเดียวนะ เข้าละ แล้วก็ดันสองฝั่งข้างล่างนะคะ เนี่ย พอใส่แล้วก็คือแบบมัน sleek ทุกคน มันดูแบบมันสวยนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้การกระแทกอะไรมากมายนะ เราใช้ในบ้านเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ grippy มากๆนะคะ เนี่ยมันหนีบดีมากเลยนะจ๊ะ แต่ว่านี่ให้ดู texture นะคะ โฟกัสด้วย texture มันจะออกเป็นหนังแบบหนังเทียมอะไรประมาณนี้นะ แต่ feeling ก็ลื่นๆดีนะ อ่ะ แล้วพอแบบเรากลับด้านคือมันจะสวยด้านนี้ทุกคนนะคะ เคสยี่ห้อนี้มันสวยด้านนี้จริงๆ ตรงนี้จะเป็นแบบเคสใส เป็นเคสใสแต่มันด้านนะ เห็นปะมันก็จะไม่วาวไม่สะท้อนเลยนะ ก็มีความว่าใครสลักชื่อนะคะ ก็เห็นอยู่นะทุกคน เห็นปะแล้วก็ตรงนี้นะคะ มีความนูนขึ้นมานะ ค่อนข้างปกป้อง และคือเทานะคะ ใครซื้อเครื่องสี สี Space Gray สีเทา ก็คือใส่กับ สีเทาตัวนี้สวยมาก เราก็ชอบสีชมพูแต่เราไม่ได้เลือกสีชมพูยี่ห้อนี้มา เพราะว่าชมพูเขาเป็นชมพูแบบมุกซึ่งไม่ชอบ ชอบชมพูแบบนี้มากกว่านะ เราชอบชมพูแบบนี้มากกว่าแบบ matte หรือว่าเป็น velvet ไปเลยจะดูดีกว่า เนี่ยรูกล้องก็ตรงนะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะทำดีมากๆนะรูกล้องตรงทั้งสองเลย เราก็ดูรีวิวมาหลายที่อ่ะเราก็เลยแบบอยากรีวิวให้คนอื่นดูด้วยนะ ว่ามันเป็นประมาณไหนนะ จะได้เลือกเคสถูกนะคะ มันเป็นเหมือนหนังแต่ว่าไม่ได้เป็นหนังแท้นะแล้วถอดออกมาเนี่ยด้านในนะคะ ก็คือสวยนะ แบบตรงนี้จะมีแบบเจาะรูนิดนึงตรงปากกา Apple Pencil นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือแบบเป็นเหมือนลงยี่ห้อเขาไว้ แล้วก็คือสวยอะดูดีคือใส่แล้วแบบดูดีมากนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเคสนี้นะ สามารถทำ feeling ได้แบบตัวนี้นะ หรือว่าทำชมพูได้เหมือนยี่ห้อของ Mutural นะ เราซื้ออีกนะ จะบอกเลย แต่ว่าเราชอบข้างหลังของตัวนี้นะคะ มันค่อนข้างจะแบบดีอะทุกคน ตัวนี้จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นเคสใสนะ แต่ตัวนี้จะเป็นใสขุ่น แล้วก็เลือกเอาแล้วแต่ taste แต่ถ้าโดยรวมจะชอบตัวนี้มากกว่า 1 sleek นะคะ สวย ก็คือไม่เถอะทะ ไม่แบบดูbulky แบบใหญ่เกินไปอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ให้การปกป้องกลางๆแบบไม่ถึงมาก เพราะว่าเนื่องจากว่ามันบางเนาะ คือเน้นสวยงามแล้วกัน มีแม่เหล็กดูดนะคะ มีแม่เหล็กดูด แต่ตัวนี้แม่เหล็กไม่โอเค แต่สีสวย สีสวย เคสก็แข็งพอประมาณ ถอดง่ายใส่ง่าย แต่ตัวเนี้ยถ้าจะถอดก็ถอดยากนิดนึง ใครชอบตัวไหนนะ ก็คอมเมนต์บอกข้างล่างด้วย อย่างตัวเนี้ยด้านในก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกัน เดี๋ยวโฟกัสให้ดู โอเค นี่รีวิวก็ประมาณนี้นะคะ แบบสั้นๆ ง่ายๆนะคะ ให้คนที่กำลังตัดสินใจว่าแบบเพิ่งซื้อ iPad มาใช้เคสอะไรดีนะคะ ลืมรีวิวอีกอันนึงอ่ะทุกคนก็คือว่าเรื่องของ Screen Protector นะคะ เป็นแบบ glass เราเลือกแบบใส เพราะว่าเราไม่ค่อยเน้นเขียนนะ เราเอา iPad มาตัดวิดีโอ แล้วก็ดู YouTube ดูคลิปนู่นนี่นั่นนะคะ เขาบอกว่าแบบนี้มันเป็นแบบใส ทำให้เราแบบว่าเห็นสีไม่เพี้ยนหนึ่งนะคะสองก็คือมันติดง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูวิธีติดแล้วเขาอ่ะก็มีไอ้นี่มาให้นะ เป็นกรอบอ่ะเอาไว้ใส่ก่อนที่เราจะติดนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรอะมาให้ครบหมดเลย คือคุ้มมากๆนะ เซตนี้นะ มันจะมี screen protector แล้วก็มีเคสนะคะ เนี่ยกล่องมันลุกคือมาพร้อมกันนะคะ เราสั่งใน Shopee เดี๋ยวเราอาจจะส่งลิงก์ไว้ให้นะ มันเป็นของ ESR Official แต่สั่งมาส่งมาจากจีน เราคือรอนานนะ ประมาณ 10 วัน เสียดายว่าตัวเนี้ยสีชมพูมันไม่สวยอะ่ะ ก็เลยต้องแบบเออชอบชมพูแบบนี้ก็เลยแบบต้องจัดนะคะสองอันไปเลย โอเคนะ วันนี้เท่านี้จริงๆละนะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยถ้าเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะช่วยบอกให้นะคะโอเคไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
My
มาติดฟิล์มกันต่อเลยนะคะ จากก็จะใช้อุปกรณ์นะคะ ที่เขาให้มาในกล่องเลยนะ เริ่มแรกใช้ผ้านะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดหน้าจอก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กรอบเลยเนาะ แล้วก็ใช้สติกเกอร์นะคะ เก็บฝุ่นขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะติดกระจกนะคะ ติดง่ายมากๆทุกคนจะไม่เคยติดมาก่อนเลยนะคะทำเองได้แน่นอนนะคะ จากในวิดีโอทุกคนจะเห็นว่ามันมีฟองอากาศนะคะ มี bubble อยู่นะคะ แต่ว่าใช้เล็บแงะแบบนี้นะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ของเขานะคะ เช็ดไล่อากาศออกให้หมดนะคะ หายหมดเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เคสทำเองได้ง่ายๆที่บ้านแบบนี้เลยค่ะทุกคน